ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาตั้งค่าการปริ้น เพื่อเหมาะกับการใช้งานแต่ละประเภทกันนะครับ โดย เลื่อนมาที่มุมด้านซ้ายนะครับแล้วก็กดที่รูปเครื่องปริ้นนะครับ เลือกที่คุณสมบัตินะครับผม มาดูตรงนี้นะครับ ปกติอันนี้เราจะแนะนำเครื่องที่เป็นยี่ห้อของ Epson นะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เหมือนกันหมดนะครับ โดยปกติเครื่องมันจะถูกตั้งเป็น ชนิดกระดาษธรรมดา ก็คือ A4 ทั่วไปนะครับลักษณะงานพิมพ์ก็จะเป็นมาตรฐานก็คือกลางๆ คราวเนี้ย ก็เราก็สามารถเลือกเป็นแบบ สูงก็คือปริ้นคุณภาพละเอียดมากขึ้นนะครับหรือว่าแบบล่างถ้าแบบล่างก็คือปริ้นแบบรวดเร็วนะครับก็อาจจะไม่คม ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ โดยทั่วไปก็ถ้าจะมีการปริ้นที่มีเรื่องของข้อความและก็รูปภาพ ถ้าตั้งโหมดมาตรฐานแล้วรูปภาพออกจะไม่ละเอียด ก็แนะนำให้มาเปลี่ยนเป็นโหมดสูงนะครับผม หรือถ้าอยากให้คมชัดยิ่งขึ้นหรือในกรณีที่จะปริ้นเป็นรูปถ่ายอย่างเดียว ก็ให้ตั้งค่าโหมดสูงแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระดาษผิวมันนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะทำให้ รูปภาพมีความละเอียด สวยงามนะครับผม ส่วนในกรณีที่ หัวพิมพ์อาจจะเริ่มมีปัญหา ปริ้นแล้วก็เส้นขาดนิดหน่อยก็ใช้โหมดนี้ก็ได้นะครับตั้งโหมดที่คุณภาพสูง แล้วก็ตั้งกระดาษเป็นผิวมันหรือกระดาษธรรมดาก็ได้ขึ้นอยู่กับ ทดสอบดูว่าหัวพิมพ์เรามีปัญหามากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมครับผมแล้วก็ตกลงโอเคไปนะครับ ก็ปริ้น ส่วนการตั้งโหมดสูงก็จะทำให้การปริ้นออกมาช้าหน่อยนะครับผม ส่วนถ้าเป็นของ Canon ก็ลักษณะเดียวกันนะครับคุณสมบัติเช่นกันแล้วก็ มองหา ชนิดกระดาษแล้วก็ลักษณะการพิมพ์นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ